1 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 9 ถึง 12 ในที่สุดนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เห็นอกเห็นใจกัน รักกันฉันพี่น้อง มีจิตใจอ่อนโยนและอ่อนน้อม อย่าทำการร้ายตอบแทนการร้าย อย่าด่าตอบการด่า แต่จงตรงกันข้ามจงอวยพรแก่เขา ด้วยว่าพระองค์ได้ทรงเรียกให้ท่านกระทำเช่นนั้น เพื่อท่านจะได้รับพระพร เพราะว่าผู้ที่รักชีวิตและปรารถนาจะเห็นวันดี ก็ให้ผู้นั้นยั้งลิ้นของตนไม่ให้พูดสิ่งชั่ว และห้ามปากไม่ให้พูดเป็นอุบายล่อลวง ให้เขาละทิ้งความชั่วและกระทำความดี ให้เขาใฝ่หาสันติสุขและมุ่งดำเนินไป เพราะว่าพระเนตรของพระองค์เฝ้าดูความชอบธรรม และพระกรรณของพระองค์ทรงสดับคำอ้อนวอนของเขา แต่พระพักตร์ของพระองค์ไม่เป็นมิตรกับคนทั้งหลายที่ทำความชั่ว พี่น้องในพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะสิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับก็คือเคล็ดลับของการที่เราจะมีชีวิตที่ได้รับพระพรนะใครที่อยากจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรนะเราก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนเราอะไรที่พระเจ้าพูดถึงที่จะทำให้เรานั้น เป็นคนที่ได้รับพระพรนะในพระคัมภีร์นะมันมีเงื่อนไขของการที่จะได้รับพระพรนะในตอนท้ายนั้นบอกว่าเพื่อท่านจะได้รับพระพรแต่ข้อความก่อนหน้านี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้เราได้รับพระพรก็คือมีอะไรนะคะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความเห็นอกเห็นใจมีความรักกันฉันพี่น้อง เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนสุภาพและไม่ทำการร้ายตอบการร้ายไม่ด่าตอบการด่าแต่รู้จักในการที่จะอวยพรกับศัตรูของเราเพราะว่าพระเจ้าให้เรา เรียกให้เราเป็นคนที่เป็นเช่นนี้พระเจ้าเรียกให้เรากระทำเช่นนี้ซึ่งตรงกันข้ามกับคำสอนของโลกนะคนในโลกนี้ ถ้าด่ามาฉันด่ากลับนะถ้าทำการร้ายมาฉันจะร้ายกว่านะมันเป็นการตอบสนองในสิ่งที่ตรงข้ามกับน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วข้อพระคัมภีร์ถัดมาอีกนะก็บอกว่า พระเนตรของพระเจ้าเนี่ยเฝ้าดูคนชอบธรรมและพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขาแต่พระพักตร์ของพระองค์ไม่เป็นมิตรกับคนทั้งหลายที่ทำความชั่วเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเราทำการร้ายตอบการร้ายแล้วเราด่ากลับคนที่ด่ากับเราเราแช่งคนที่แบบว่าทำไม่ดีกับเรานะคะโดยเฉพาะแบบว่าที่ข้าพเจ้าเห็นคนเนี่ยถูกแช่งมากเลยก็คือในเรื่องของการยืมเงินแล้วก็ไม่คืนนะจะเห็นแบบโอ้โหด่ากันทั้งหน้าโพสต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะแช่ง ซึ่งพระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราทำแบบนั้นนะแต่สิ่งที่พระเจ้าให้เราทำก็คือว่าอย่าด่าตอบคนที่ด่าเรานะคนที่ด่าเราเราอย่าไปด่าเขาตอบแต่ให้ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาทำก็คืออวยพรให้กับเขาเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำเช่นนั้นเพื่อที่เราจะได้รับพระพร ถ้าเราทำแบบนี้พี่น้องเราก็จะได้รับพระพรแล้วคำอธิษฐานของเราพระเจ้าทรงฟังนะพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานอ้อนวอนของเรานะคะแต่คำอธิษฐานนั้นไม่ใช่การสาปแช่งคนอื่นนะคะถ้าเป็นคำอธิษฐานแบบนั้นพระเจ้าไม่ฟังแน่นอนนะคะคำอธิษฐานที่มันทำร้ายผู้อื่นหรือคำอธิษฐานที่สาปแช่งคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพระเจ้าจะไม่ฟังแต่พระเจ้าฟังคำอธิษฐานที่เป็นพระพรนะคะแล้วก็เป็นพระพรสำหรับตัวเราแล้วก็พระพรสำหรับผู้อื่นในข้อที่10บอกเราว่าเพราะว่าผู้ใดรักชีวิตและปรารถนาจะเห็นวันเวลาดีก็ให้ผู้นั้นยับยั้งลิ้นของตนไม่ให้พูดชั่วและห้ามปากไม่ให้พูดล่อลวงนะคะ ความหมายที่แปลออกมาง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเราอยากให้ทุกๆวันของเราเป็นวันดีถ้าเราอยากมีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่มีความสุขนะข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกคนอยากจะมีทุกวันตื่นขึ้นมามีความสุขมีสันติสุขข้าพเจ้าเชื่อนะว่าไม่มีใครหรอกที่ว่าตื่นมาแล้วอยากจะเจอปัญหาอยากจะแบบมีเรื่องมีปัญหาตลอดทั้งวันนะเพราะว่ามันใช้พลังงานแล้วก็มันเหนื่อยใจเพราะฉะนั้นทุกคนต้องการมีชีวิตที่สงบแล้วก็มีความสุขนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่เป็นแบบนั้นสิ่งที่พระเจ้าให้เราวังนะคะบอกว่าถ้าเราปรารถนาจะเห็นวันเวลาที่ดีก็ให้คนนั้นนะยับยั้งลิ้นของตนไม่ให้พูดชั่วนะพี่น้องพระเจ้าไม่ได้เน้นการกระทำเท่าไหร่นะแต่สิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญมากเลยก็คือสิ่งที่ออกมาจากปากของเราพระเยซูได้สอนสาวกนะคะว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นมลทินเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เรากินเข้าไปไม่ใช่สิ่งที่เราสัมผัสแต่สิ่งที่เป็นมลทินคือสิ่งที่ออกจากปากเรานะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจะสอนเรามากเลยว่าเราควรยับยั้งลิ้นของเราไม่ให้พูดสิ่งที่ชั่วแล้วก็ห้ามปากของเราไม่ให้พูดสิ่งที่ล่อลวงงั้นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำก็คือว่า เราต้องระวังสิ่งที่เราพูดนะคะเพราะว่าคำพูดของเรามันกำหนดอนาคตของเรานะคะว่าเราจะมีชีวิตที่มีความสุขหรืออนาคตที่ดีหรืออนาคตที่เลวก็ได้นะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราพูดเพราะว่าสิ่งที่เราพูดวันนี้มันกำหนดอนาคตของเรานะพี่น้องคำพูดของเราสามารถที่จะนำพระพรเข้ามาหรือนำคำสาปแช่งเข้ามาในชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นชีวิตของเราไม่มีทางที่จะดีไปกว่าสิ่งที่เราพูดออกมานะคะในสุภาษิตบทที่18ข้อที่21นะคะบอกว่า ความตายและชีวิตอยู่ที่อำนาจของลิ้นผู้ที่รักมันก็กินผลของมัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะแล้วข้าพเจ้าดูชีวิตของหลายๆคนรวมทั้งชีวิตของข้าพเจ้าเองสิ่งที่เราพูดเนี่ยโอ้โหมันมีผลกระทบจริงๆนะคะ แล้วสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเป็นตามที่เราพูดจริงๆโดยเฉพาะสิ่งที่เราพูดแล้วเราใช้ถ้อยคำของพระเจ้าร่วมด้วยนะคะสิ่งนั้นมันจะเกิดผลมากๆนะช่วงเวลาหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คือเรารู้ว่าเศรษฐกิจในโลกหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะมันทำให้เศรษฐกิจนั้นแย่ลงมันทำให้งานของเรานั้นน้อยลงนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจดจ่อนะคะกับผลของโลกเราก็จะรู้สึกท้อใจ เราจะรู้สึกเครียดนะแต่ข้าพเจ้าจะหันกลับมาทุกครั้งนะแล้วอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วประกาศความดีของพระเจ้าเลยข้าพเจ้าบอกพระเจ้าเสมอว่าข้าพเจ้าอยู่ในโลกนี้แต่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นของโลกนี้ข้าพเจ้าเป็นของพระเจ้าแล้วการเลี้ยงดูของข้าพเจ้าไม่ได้มาจากโลกนี้แต่การเลี้ยงดูมาจากพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมผู้ทรงจัดหาและผู้ทรงวางอนาคตให้กับข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระองค์ในการจัดเตรียมของพระองค์แล้วข้าพเจ้ายกย่องพระเจ้าพี่น้องรู้ไหมว่างานนั้นออเดอร์ก็เข้ามาแบบมากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจดจ่ออยู่กับพระเจ้าพี่น้องพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ตามสิ่งที่เรายกย่องกับพระองค์ตามสิ่งที่เราเชื่อตามสิ่งที่เราพูดออกมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบ่นนะคะมันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เรากลัวสิ่งที่เราบ่นเนี่ยมันคือสิทธิอำนาจของคำพูดจริงๆนะคะแล้วคำพูดจึงเป็นสิ่งที่เราต้องระวังมากนะคะนอกจากว่ามันจะทำให้เรารับพระพรหรือรับคำสาปแช่งแล้วเนี่ย คำพูดของเราสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยรับกำลังหรือรับความเจ็บปวดก็ได้ คำพูดของเรามันสามารถใช้ได้สองทางนะคะแล้วพี่น้องรู้ไหมว่าบาดแผลที่รักษายากที่สุดก็คือบาดแผลที่มาจากการถูกทำร้ายด้วยคำพูดเพราะว่ามันอยู่นานมันอยู่ในความทรงจำนะจริงๆแล้วเราไม่ต้องขอพรจากพระเจ้านะเพราะว่าพระเจ้าอวยพรเราอยู่แล้วดังนั้นการที่เราจะรับพระพรก็คือการพูดออกมารับเอานะ รับเอาอย่างเช่นพี่น้องบอกว่าข้าพเจ้าเป็นดั่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำข้าพเจ้าเกิดผลในทุกฤดูกาลใบของข้าพเจ้าไม่เคยเหี่ยวแห้งสุขภาพของข้าพเจ้าดีอยู่เสมอ เศรษฐกิจในโลกไม่มีผลต่อเราเพราะเราจะไม่หยุดในการที่จะเกิดผลนะพี่น้องเมื่อเราพูดสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าการอัศจรรย์เกิดขึ้นมารซาตานไม่สามารถขโมยพระพรของเราไปได้นะเมื่อเราพูดสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะเพราะฉะนั้นพี่น้องเรายับยั้งลิ้นของเราไม่ให้พูดจากสิ่งที่ชั่วและไม่ให้ปากของเราพูดล่อลวงนะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าลิ้นที่ไม่ให้พูดชั่วคำพูดชั่วคือคำพูดแบบไหนบ้างในข้อแรกเลยที่พระคัมภีร์พูดถึงก็คือว่าอย่าด่าตอบการด่านะถ้ามีใครทะเลาะกับเราด่าเราลับหลังอย่าไปด่าตอบแทนเขาพี่น้องไม่ต้องพยายามแก้ตัวเลยไม่ต้องไปแก้ต่างแล้วไม่ต้องไปด่าเขาด้วยนะคะเพราะว่าพระเจ้าจะจัดการเองนะคะแต่สิ่งที่พระเจ้าให้ทำนะคือในมัทธิวบทที่5ข้อ44แต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเผื่อบรรดาคนเหล่านั้นนะเผื่อบรรดาคนที่ข่มเหงเรานะเพราะว่าถ้าคนด่าเราเราอวยพรกลับนะเราก็จะได้รับพระพรกลับด้วยถ้าคนนินทาเราเราก็ขอพระเจ้ายกโทษให้เขาแล้วก็อวยพรเขาถ้าคนยืมเงินเราแล้วไม่คืนเราไม่ต้องตามไปด่าไปทวงถึงหน้าบ้านเขานะคะแต่เราอยู่บ้านแล้วเราก็อวยพรเขาขอให้เขาเจริญเกิดผลและมีเงินที่จะมาคืนเราขอพระเจ้าอวยพรในการงานของเขาอวยพรในการเงินของเขาแต่ถ้าเขาตั้งใจที่จะโกงเราก็ขอพระเจ้า ช่วยให้เขามีจิตสำนึกในการรับผิดชอบชั่วดีนะคะแล้วก็คืนเงินให้กับเราถ้าเขามี แต่ พี่น้องในโลกนี้ที่เราเห็นทุกวันนะคะก็คือเวลาที่ไม่ได้เงินคืนนะคะก็คือเผาพริกเผาเกลือโอ้ด่าประจานหน้าเฟซไปเลยนะคะสิ่งนี้คริสเตียนไม่ควรทำนะเพราะเราจะต้องสำแดงชีวิตที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าพี่น้องอยากจะโพสต์พี่น้องอวยพรเลยนะโพสต์อวยพรลูกหนี้ทุกคนเลยนะที่เขาจะมีกลับคืนมานะคะ พี่น้องเราอย่าให้จิตวิญญาณของเราเชื่อมต่อนะกับวิญญาณของความขัดสนหรือความยากจนนะ ถ้าเราทวงหนี้แล้วเราไม่ได้แล้วเรารู้สึกเครียดเรารู้สึกว่าจะต้องสาปแช่งด่าเขาพี่น้องคำสาปแช่งแห่งความยากจนมันจะย้อนกลับมาหาเรานั่นคือสิ่งที่น่ากลัวนะเพราะฉะนั้นพี่น้องประกาศเลยนะประกาศว่าพระเจ้าลูกยกหนี้ให้กับเขานะยกหนี้ให้กับเขาเพราะลูกเชื่อว่าพระองค์จะทรงเป็นผู้ที่ใช้หนี้ให้กับลูกเองนะพระเจ้าบอกเราว่า ถ้าเราให้ผู้ที่ขัดสนขอยืมก็เท่ากับเราให้พระเจ้าขอยืมด้วยนะคะ ข้าพเจ้ามีเพื่อนที่เป็นผู้รับใช้นะซึ่งบางช่วงเวลาเขาก็ตกอยู่ในการทดสอบนะหลายครั้งเขาขัดสนมากเขาก็จะขอยืมเงินข้าพเจ้าแต่ก่อนที่จะให้ข้าพเจ้าก็ต้องถามพระเจ้าก่อนว่า พระเจ้าจะให้ลูกให้ไหมนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นสองกรณีก็คือว่า บางครั้งเขาเห็นเราเป็นที่พึ่งได้เขาก็จะมองหาเราตลอดแทนที่จะพึ่งพาพระเจ้า เพราะฉะนั้นเขาจึงขาดการอัศจรรย์แล้วก็ขาดความเชื่อในการเลี้ยงดูจากพระเจ้าเพราะเขามีเราเป็นที่พึ่งพานะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นถามพระเจ้าก่อนถ้าพระเจ้าบอกว่าให้ได้ เราก็ให้ยืมโดยที่ไม่ต้องหวังคืนแต่คิดในข้อนี้เสมอว่าเมื่อพระเจ้าอนุญาตให้เราเน่ะให้เงินใครยืมสักคนหนึ่งแสดงว่าพระเจ้าพร้อมที่จะรับผิดชอบนะคะเราก็คือปล่อยไปเฉยๆถ้าเขามีเขาก็คือเราแต่ถ้าเขาไม่มีเราก็ไม่ทวงนะคะฝากไว้กับพระเจ้าแต่ถ้าพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องให้คนนี้เพื่อฝึกให้เขานั้นพึ่งพาพระเจ้าเพื่อฝึกให้เขานั้นมองหาพระเจ้าความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้ามากกว่าความช่วยเหลือที่มาจากมนุษย์พี่น้องก็ต้องฟังนะคือไม่ต้องให้ยืมแต่ถ้าพี่น้องให้โดยขัดกับสิ่งที่พระเจ้าบอกเรานะพี่น้องเราต้องรับผิดชอบเองเพราะฉะนั้นจะมาโทษพระเจ้าไม่ได้แล้วเราจะมาหัวเสียแล้วเราจะสาปแช่งคนนั้นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรก็คือเราฟังเสียงของพระเจ้าด้วยนะอย่าให้เงินทองนั้นทำให้เราทำบาปต่อผู้อื่น เพราะว่าในมิติของฝ่ายวิญญาณนะในพระสัญญาของพระเจ้าเราเป็นคนที่มีเหลือเฟืออยู่แล้วเราจะไม่ขัดสนนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีท่าทีที่ถูกต้องแล้วพระเจ้าจะเป็นผู้ที่คืนให้กับเราเองนะคะ หลายครั้งข้าพเจ้าจะได้ยินแม่พูดเสมอนะว่า ยิ่งถูกโกงก็ยิ่งรวยนะคะข้าพเจ้าเห็นแม่เนี่ยถูกโกงมาหลายครั้งมากในชีวิตทั้งยังถูกปล้นเงินด้วยนะถูกโจรปล้นไปเลยหลายครั้งแต่ทุกครั้งแม่ไม่ได้จนลงเลยนะกลับรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะว่าท่าทีนะมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งเขาถูกปล้นนะคะถูกปล้นเงินไปเยอะมากเลยตอนนั้นแล้วทุกคนก็มาเยี่ยมที่บ้านนะคะทุกคนมาเยี่ยมที่บ้านมาแสดงความเห็นใจแล้วแม่ก็บอกว่าไม่ต้องเลยไม่ต้องมีใครมาเยี่ยมเลย สบายมากเงินแค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเงินที่เยอะมากแต่แม่ไม่ได้อยากมองตัวเองว่าเป็นคนที่น่าสงสารไม่อยากมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะก็คือเราจะต้อง move on นะมองข้ามไปเลยออกไปจากตรงจุดนั้นเลยแล้วพระเจ้าก็อวยพรให้ร่ำรวยขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นนะแต่ตอนนั้นแม่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะแต่ท่าทีความคิดไม่สงสารตัวเองไม่เสียดายเงินพี่น้องมันจะทำให้เรานั้นเรียกทรัพย์สินเข้ามามากกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายถ้ามันผ่านไปแล้วถ้าเราต้องเสียด้วยสิ่งใดนะมันก็มีหลายครั้งที่ข้าพเจ้าต้องเสียเงินไปอย่างไร้สาระอย่างที่มันไม่ควรเราก็หัวเสียแต่เราไม่สามารถที่จะจมปลักอยู่กับสิ่งนั้นได้แต่เราต้องเดินหน้าแล้วก็เดินต่อไปมีท่าทีทัศนคติที่ถูกต้องว่าไม่เป็นไรเงินแค่นั้นไม่เสียดายเขายืมไปเขาโกงหรือว่าเงินมันหายไปช่างเพราะเดี๋ยวพระเจ้าจะคืนให้กับเรานะพระเจ้าจะคืนให้กับเราอีกหลายเท่านะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอนะอย่าไปผูกติดกับการเงินอย่าไปผูกติดกับทรัพย์สินของโลกนะเพราะว่าพี่น้องเรามีสิ่งที่มีค่ามากมายกว่านี้ที่มารซาตานไม่สามารถลักขโมยได้นะนั่นคือแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านะเพราะฉะนั้นคำพูดแรกนะอย่าด่าตอบแทนกันด่าอย่าสาปแช่งคนที่ทำไม่ดีกับเรานะแต่ตรงกันข้ามให้เราอวยพรกับคนที่สาปแช่งเราหรือกับคนที่ทำร้ายเราหรือกับคนที่ด่าเรานะสองก็คือว่าอย่าบ่นนะคำบ่นมีหลายแบบ อย่าบ่นว่าคนอื่นในยากอบบทที่5ข้อ9นะบอกว่าพี่น้องทั้งหลายจงอย่าบ่นว่ากันและกันเพื่อท่านจะไม่ต้องถูกทรงพิพากษา องค์พระผู้พิพากษาทรงประทับยืนที่ประตูแล้วนะพี่น้องสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นบ่อยมากคือเรามักจะบ่นว่ากันและกันบ่นว่าลูกในบ้านบ่นว่าสามีภรรยาบ่นคนในคริสตจักรบ่นคนนั้นคนนี้เพื่อนร่วมงานบ่นให้ฟังพี่น้องเอาคำบ่นนี้ออกไปจากปากนะคะเพราะว่า เมื่อเราบ่นนะถ้อยคำเหล่านี้จะถูกนำไปพิพากษาพระเจ้าทรงยืนฟังอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าบ่นว่าพระเจ้าอย่าบ่นว่าผู้ใดเลยนะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้ายับยั้งปากของลูกอย่าให้ลูกเป็นคนที่ขี้บ่นเลยนะไม่ว่ามันอาจจะมีสิ่งที่ต้องบ่นนะแต่ ขอให้เราจะไม่เป็นคนที่ขี้บ่นนะคะ ถ้าเรามีอะไรต้องพูดเราพูดกันความจริงเราพูดกันต่อหน้าเราเตือนกันได้นะแต่ไม่ต้องไปบ่นแล้วข้อที่เสียก็คือว่าการบ่นเนี่ย เรามักจะไปบ่นให้กับคนอื่นฟังนะเราไม่พูดต่อหน้ากับคนนั้นนะนี่คือมันยิ่งทำให้แย่ไปใหญ่เพราะฉะนั้นถ้ามันมีสิ่งใดที่เราต้องพูดก็พูดกันต่อหน้าเลยนะไม่ต้องไปบ่นให้คนอื่นฟังมันจะกลายเป็นการนินทาหรือมันจะกลายเป็นการที่เราหาแต่ข้อตำหนิผู้อื่นนะคะ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามองเห็นข้อดีของคนอื่นแล้วก็มองข้ามข้อเสียที่เราบ่นแล้วก็ตำหนิคนนั้นไปนะคะคำพูดต่อมาก็คือคำพูดที่เป็นลบนะ คำพูดด้านลบเนี่ย พี่น้องเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดออกมา พี่น้องรู้ไว้เลยว่าเรากำลังแช่งตัวเองนะเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงอยากแช่งตัวเองล่ะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้คำพูดด้านลบออกมานะเปลี่ยนเป็นคำพูดด้านบวกฝึกตัวเองฝึกตัวเองหาสิ่งที่ดีพูดออกมานะ เมื่อมันมีด้านลบเราไม่ต้องพูดออกมานะให้เราพูดออกมาเป็นคำอวยพรแล้วก็คำด้านบวกให้เราเป็นคนที่มองทัศนคติในแง่บวกเสมอนะคะคำพูดต่อมาก็คือคำพูดที่ตัดสินพิพากษาผู้อื่น อย่างเช่นนะเวลาที่เราฟังเทศโอ๊ยอาจารย์คนนี้นะโอ้โหเทศใช้ไม่ได้เลยทำตัวไม่ดีเลยทำตัวไม่น่านับถือเลย โอ้อาจารย์คนนี้ดูสิ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกแกะเลยเนี่ยแล้วดูสิว่าจะมีคนเข้าโบสถ์ได้ยังไงในเมื่อผู้นำทำตัวแบบเนี้ย หรืออะไร โอ้อาจารย์เนี่ยไม่ยุติธรรมเลย ผู้รับใช้พระเจ้าไม่ยุติธรรมเลยเนี่ยเข้าข้างกันอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องอันนี้คือคำพูดที่ตัดสินพิพากษานะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะ ระวังสิ่งที่เราพูดถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่เราจะพูดมันเป็นการตัดสินพิพากษาคนอื่นหรือเปล่านะพี่น้องข้าพเจ้าเคยเป็นแบบนี้นะคะแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะพระพรของเราเนี่ยมันติดขัดไปหมดเลยพระพรมันกำลังจะเข้ามาอยู่ในมือแล้วแล้วทำไมอยู่ๆมันก็หลุดออกไปแล้วมันเป็นแบบนั้นจนเรารู้นะคะเมื่อเราไวในฝ่ายวิญญาณเราจะรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วข้าพเจ้าก็อธิษฐานถามพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงให้กับลูกด้วยเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรที่ลูกทำผิดเหรอมันมีอะไรที่ขวางกั้นสิ่งนี้อะไรที่ลูกยังละเลยหรือไม่เข้าใจลูกทำอะไรนะตอนนั้นก็ยังเป็นผู้เชื่อใหม่ แล้วขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็สำแดงให้เราเห็นนะว่าเรากำลังตำหนิพิพากษาคนบางคนนะคะหลายคนเลยแหละ <laughs> นะเพราะว่าใครที่ทำไม่ถูกใจเราเราก็รู้สึกว่า พิพากษานะตำหนิคนนี้ตำหนิคนนี้โอ้เขาไม่น่าทำแบบนี้เลยน่าจะทำอย่างนี้นะอันนี้คือการพิพากษานะคะแล้วก็คือการตำหนิแล้วพระเจ้าสำแดงให้เห็นว่าเราทำสิ่งนั้นต่อผู้อื่นข้าพเจ้าก็กลับใจทันทีนะกลับใจทันทีเลยตบปากตัวเองไม่ใช่ไม่ได้ตบปากตัวเองนะคะแต่อธิษฐานขอพระเจ้าชำระปากของลูกด้วยชำระริมฝีปากขอพระเจ้ายกโทษด้วยในสิ่งที่ลูกพูดตำหนิผู้อื่นนะคะแล้วข้าพเจ้าก็อธิษฐานแล้วก็กลับใจกับพระเจ้าพี่น้องเชื่อไหมว่า ประตูนั้นเปิดออกทันทีนะคือมันไม่มีอะไรที่จะขวางกั้นพระพรเลยมันทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจถึงพระคัมภีร์ตอนนี้เลยนะที่พระเจ้าบอกเราว่าเพื่อจะไม่มีสิ่งใดขวางกั้นพระพรของเราคือเราต้องยับยั้งลิ้นของเราไม่ให้พูดชั่วนะยับยั้งลิ้นของเราไม่ให้พูดชั่วเพื่อเราจะได้รับพระพรและเพื่อที่พระเจ้าจะสดับคำอ้อนวอนของเรานะ พี่น้องหลายครั้งเนี่ยคำอธิษฐานของเราที่มันไม่ได้รับคำตอบ บางครั้งเคล็ดลับนิดเดียวเองนะให้เราย้อนไปดูสิ่งที่เราพูดเราเป็นคนที่พูดแบบไหนเราเป็นคนที่ชอบที่จะตำหนิคนอื่นชอบที่จะว่าร้ายคนอื่นชอบในการที่จะพูดให้คนทะเลาะกันชอบในการที่โอ้ตัดสินพิพากษาวิจารณ์ผู้อื่นโดยที่เอาตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางฉันดีเลิศทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้โอ้พี่น้องข้าพเจ้าจะบอกว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นอย่าบังอาจที่จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วไปตัดสินผู้อื่นว่าทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นทำไมเขาไม่ทำแบบนี้นะคะหรืออย่าเป็นคนที่พูดลบอย่าเป็นคนที่ขี้บ่นโอ้บ่นไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่ได้อย่างใจเราเลยก็บ่นลูกไม่ได้อย่างใจเราก็บ่นสามีไม่ได้อย่างใจเราก็บ่นนะพระเจ้าไม่ได้ทำอย่างใจเราก็บ่นสถานการณ์ที่มันแย่ก็โอ้ยบ่นนะพี่น้อง หาอะไรดีไม่ได้เลยนะ บางครั้งเราต้องมองย้อนกลับดูตัวเองนะว่า ทำไมชีวิตของเราเนี่ยมันช่างไม่มีอะไรดีเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะเรามีแต่ความคิดที่เป็นลบไงเรามีแต่ท่าทีที่มันเป็นลบนะเพราะฉะนั้น ถ้าตาของเราเนี่ยมันเป็นคนที่มองหาแต่จุดที่ดำนะเราก็จะไม่เห็นความ ขาวหรือความสว่างในหน้ากระดาษนั้นนะเคยมีนะคะเขาทดสอบรูปรูปหนึ่งนะคะเป็นพื้นสีขาวทั้งหมดเลยแล้วก็มีจุดดำๆไม่กี่จุดนะคะแล้วเมื่อเราถามคนที่มองว่าเมื่อคุณมองแล้วคุณเห็นอะไรเป็นอันดับแรกทุกคนจะบอกว่าก็เห็นจุดสีดำบนกระดาษขาว พี่น้องมันทำให้เราเห็นว่านี่คือธรรมชาติของมนุษย์ว่าเรามักจะมองหาสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็มองหาตำหนิทั้งๆสิ่งที่ดีสิ่งที่เราควรขอบคุณพระเจ้ามีมากมายกว่าจุดที่ดำนะแต่เรามักจะมองไม่เห็นเพราะนี่คือธรรมชาติของความบาปในชีวิตของมนุษย์นะคะความบาปที่มันบิดเบือนมุมมองของเราความบาปที่มันบิดเบือนท่าทีความคิดของเราหมดให้เราออกห่างจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องเราอธิษฐานกับพระเจ้านะเราอธิษฐานแบบนี้กับพระเจ้าว่าพระบิดาเจ้าลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับความรอดพระองค์เจ้าค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกเปลี่ยนแปลงความคิดของลูกที่ลูกนั้นจะเป็นคนที่มีทัศนคติด้านบวกพระองค์เจ้าค่ะลูกรู้ว่าตัวลูกเองไม่ได้สมบูรณ์แบบแล้วพี่น้องของลูกเพื่อนร่วมโลกของลูกนั้นพวกเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเราทั้งหลายก็คือเป็นคนบาปพระองค์เจ้าค่ะแต่โดยพระคุณของพระองค์ทำให้ลูกได้รับความรอดและทำให้ลูกนั้นมีสิทธิในการที่จะเลือก ที่จะคิดและเลือกที่จะมอง เลือกที่จะพูด พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานที่เรานั้นจะคิดสอดคล้องกับพระวจนะของพระองค์เราเลือกที่เราจะมองในสิ่งที่พระองค์มอง พระองค์เจ้าค่ะเราจะไม่มองข้อด้อยหรือข้อตำหนิในชีวิตของผู้อื่น แต่พระเจ้าเปิดตาของเราให้เรามองเห็นสิ่งที่ดีในชีวิตของคนคนนั้น แต่ถ้าเรามองไม่เห็นอะไรเลย สิ่งที่ดีในชีวิตของพวกเขา พระเจ้าก็ขอยับยั้งปากของเราที่เราจะไม่ตัดสินและไม่ตำหนิ พระองค์เจ้าค่ะแต่ปากของเรานั้นจะอวยพรและอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นพระเจ้า ที่พวกเขาจะรู้จักพระองค์ที่พวกเขาจะกลับใจ ที่พวกเขานั้นจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าให้ปากของเรานั้นไม่ใช่ปากแห่งการตำหนิ หรือการตัดสินโทษ หรือปากที่บ่นพระเจ้าชำระริมฝีปากของเราพระองค์เจ้าค่ะ ที่เราจะมีถ้อยคำที่ออกมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระวิญญาณจะนำปากของเรานั้นในการพูดสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นพระพร สิ่งที่จะอวยพรผู้อื่นพระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงตั้งป้อมยามรักษาริมฝีปากของเรา และห้ามไม่ให้ริมฝีปากของเรานั้นพูดในสิ่งที่ล่อลวง และห้ามริมฝีปากของเรานั้นไม่ให้พูดในสิ่งที่ชั่ว พระองค์เจ้าค่ะคำพูดชั่วใดๆก็ตาม พระองค์เจ้าค่ะมันจะไม่ออกมาจากปากของเราเลย พระองค์เจ้าค่ะแต่มันจะถูกสลายออกไป ด้วยความคิดที่ดี และด้วยถ้อยคำของพระองค์พระเจ้า ที่จะสลายความคิดที่อคติ ความคิดที่ไม่ถูกต้องทุกอย่าง พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานลบล้างคำสาปแช่งทั้งหลายที่มันออกจากปากของเราพระเจ้า แต่เราอธิษฐานอวยพร พระองค์เจ้าค่ะผู้อื่น เราอธิษฐานอวยพรศัตรูของเรา ไม่ว่าคนนั้นเขาจะยืมเงินเราแล้วเราไม่คืน ไม่ว่าคนนั้นเขาจะด่าหรือสาปแช่งเราข้างหลัง ไม่ว่าคนนั้นจะพูดว่าร้ายกับเรา ไม่ว่าคนนั้นจะทำให้เราเสียหายขนาดไหนพระเจ้า เราอธิษฐานแล้วเราเลือกที่จะอวยพรคนเหล่านั้น พระเจ้า เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร พระเจ้าเพราะว่าพวกเขาเองก็ถูกล่อลวง แต่เรานั้นมีปัญญาที่มาจากพระเจ้า เราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าแล้วเราเห็นการงานของมารซาตาน พระเจ้าที่มันพยายามที่จะทำให้ปากของเรานั้นพูดในสิ่งที่ชั่วและล่อลวง แต่เราขอหักล้างการงานของมันพระเจ้า และเราจะไม่ทำตามสิ่งที่มารซาตานต้องการให้เราทำแต่เราจะทำสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้เราทำพระองค์เจ้าค่ะก็คือการที่เราจะอวยพรผู้ที่ทำให้เราเจ็บปวดพระเจ้า แล้วรู้อธิษฐานแล้วอวยพรคนเหล่านั้นพระเจ้า ที่พวกเขาจะจำเริญและเกิดผลและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่พวกเขากระทำและขอพระเจ้าช่วยที่พวกเขาจะกลับใจและเป็นอิสระจากความบาปเป็นอิสระจากมารซาตานวิญญาณชั่วพระองค์เจ้าค่ะที่พวกเขาจะไม่ได้ถูกครอบครองโดยวิญญาณของโลกพระองค์เจ้าค่ะแต่พระเจ้าทรงเยี่ยมเยียนคนเหล่านั้นพระเจ้าประทานความรอดและให้ชีวิตของพวกเขาเกิดผลและมีความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณและให้เขาเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณเติบโตขึ้นในความสัมพันธ์กับพระเจ้า เติบโตขึ้นในความรู้ถึงพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะอวยพรพวกเขาในทุกๆทางพระองค์เจ้าค่ะที่ชีวิตของพวกเขาจะจำเริญเกิดผล พระองค์เจ้าค่ะในส่วนของลูกนั้น พระเจ้าขอพระองค์ทรงรักษาเยียวยาหัวใจ ลบล้าง พระองค์เจ้าค่ะความทรงจำลบๆ พระเจ้าความคิดลบๆ หูที่ได้ยินเรื่องลบ พระเจ้าลูกอธิษฐานเคลียร์ความคิดทุกอย่าง พระองค์เจ้าค่ะและทำลายกิจการของมารซาตานในชีวิตของเราพระเจ้า และลูกอธิษฐานทำลายคำสาปแช่งทั้งหลาย มันไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเรา เราอธิษฐานแล้วสั่งให้คำพูดลบๆเหล่านั้นเป็นโมฆะพระเจ้าและลูกประกาศว่าถ้อยคำของพระองค์ที่บอกเราว่า พระองค์จะทรงหักล้างลิ้น และลบล้างทุกถ้อยคำที่ปักปำเรา พระองค์เจ้าค่ะเราขอฝากไว้ที่พระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงยุติธรรมกับเราเสมอ และพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานอ้อนวอนของผู้ชอบธรรม พระองค์เจ้าค่ะและเรารู้ว่าเมื่อเราทำอย่างนี้จะไม่มีสิ่งใดเลยที่ขัดขวางพระพรในชีวิตของเราพระเจ้า เปลี่ยนแปลงเราพระเจ้า ให้เราเป็นคนที่พูดบวก คิดบวก พระองค์เจ้าค่ะและทำสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกอย่างพระเจ้า ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน